สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเคียวนะคะ เซลล์โครงการคอนโด The Livin Ramkhamhaeng ค่ะสำหรับเพื่อนๆ TikTok ค่ะ วันนี้ใครที่ตอนนี้กำลังเบื่อกำลังแบบหมดไฟไม่รู้ว่าจะยังไงต่อไปดีนะคะ วันนี้เคียวก็จะมาเติมกำลังใจนะคะ ปรับ Mindset ให้กับทุกคนค่ะ ที่จะสู้วิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับข้อแรกเลยค่ะ อยากจะให้ลองเปิดใจนะคะ รับสิ่งใหม่ๆค่ะที่เข้ามาในตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องสังคมหรือว่าเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ อยากจะให้ลองเปิดใจดู แล้วก็ลองเตรียมพร้อมนะคะที่จะทำอะไรใหม่ๆดู เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็ต้องอยู่กับมันไป แต่ว่าเราต้องลองเปิดใจดูนะคะ ข้อที่สองค่ะก็คือลองปรับโฟกัสค่ะ ปรับโฟกัสในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการใช้ชีวิตค่ะ บางคนเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ได้โฟกัสหลุดโฟกัสไปแบบกว้างๆเลยนะคะ อันนี้ก็อยากจะให้ลองแคบลงมาอีกนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะโฟกัสในสิ่งที่เราทำนะคะ ให้ออกมาได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือจะต้องให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจคนที่รอบข้างเราไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะคะ เราต้องให้กำลังใจกัน เพราะว่าตอนนี้กำลังกายแล้วก็กำลังใจของเรานั้นก็สำคัญที่สุดเช่นเดียวกันเลยนะคะสำหรับใครตอนนี้ที่กำลังท้อๆเหนื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มาเติมกำลังใจปรับ Mindset ให้กับตัวเองค่ะ เพื่อสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ